ครับวันนี้เราจะมาติดตั้งท่อสาขาแยกนะครับ ของท่อ พี อี นะครับ อันนี้ครับ บางเขาเรียกว่ารัดแยกครับบางคน เราจะต่อมาก่อนจากที่บ้านนะครับ ลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือแบบนะครับ เราจะขันแบบเข้าไปก่อนนะครับ เราขันแล้วเราก็มา mark นะครับ mark ซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลาง mark แล้วเราก็เจาะ เจาะตามนี้ไปเลย นี่เราประกอบมาจากที่บ้านนะครับ วาล์วต่อตรงเกลียวนอก แบบฝั่งเดียวก็มีครับ ฝั่งเดียว เออ โอลิงสองตัว โอลิงอยู่ตรงนี้ พยายามไม่สะอาดนะครับอย่าให้มีทรายครับ เดี๋ยวมันจะไม่เรียบ ตรงนี้ก็ล็อก นี่ครับเสร็จแล้วก็เอาท่อเรียงไว้มาเสียบตรงนี้